สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับ เจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันนะคะ วันนี้นี่ค่ะ ปุยเอาความทรงจำที่ เวลา เจ๊ปุยกับคุณสามีไปเที่ยวนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆปุยก็จะเก็บสะสมที่ติดตู้เย็นแบบนี้นะคะ หรือเขาเรียกว่า มังเนตนี่นะคะ ไปเที่ยว หลายๆที่นะคะ นี่ นะคะมาฝากเพื่อนๆค่ะ ก็มีหลายที่หลายทางนะ บางที่ก็ไปเองบางที่ก็ เป็น ลูกชายไปเที่ยวนะคะ แล้วก็เขา เห็นว่าเราสะสมก็ซื้อมาฝากนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าส่วนมากปุยก็ เดินทางไปเองนะคะ ก็จะมีหลายๆที่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นของสะสมนะคะ ที่ปุยกับคุณสาชอบสะสมกันนะคะ นี่ ก็แล้วแต่ความชอบของคนนะคะ คือเราชอบในส่วนตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ปุยว่ามันสวยดีนะคะ แล้วก็เป็นความทรงจำที่ ดีงามนะคะ ที่เราได้ไปนู่นมานี่นะคะ นี่ค่ะ เป็นของสะสมที่ เจ๊ปุยสะใภ้เยอรมัน เวลาไปไหนมาไหนก็จะ ซื้อ ที่ติดตู้เย็นหรือเขาเรียกว่ามังเนตนี่ค่ะมา ว่าเราเคยไปที่ไหนมาบ้างนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆก็มีหลายที่ที่เราได้ไปและบางที่ก็ได้ไปแต่ว่าเขาก็ไม่มีก็ เสียดายเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอา ของสะสมของเจ๊ปุยมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามาชมค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน